สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรมกับผมหมีไพบูลย์ วันนี้ผมได้นำเอาคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่ท่านได้กล่าวถึงอบายมุขทั้งหก มานำเสนอนะครับ เชิญติดตามชมกันได้เลยครับ อบายมุขหก อบายมุขคือเหตุที่จะสร้างความชิบหายให้เกิดขึ้นหกอย่าง อาการอย่างนี้ทั้งหกเกิดขึ้นกับบุคคลใดๆ บุคคลนั้นย่อมจมปักหาความดีความเจริญได้ยาก นี่ท่านกล่าวถึงโทษว่า ข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำเมา มีโทษหกอย่างคือหนึ่ง เสียทรัพย์ สอง ก่อการทะเลาะวิวาท สาม เกิดโรค สี่ ต้องถูกติเตียน ห้า ไม่มียางอาย หก ถอนกำลังปัญญา เห็นจะไม่ต้องอธิบายกันนะ ข้อที่สอง การเที่ยวกลางคืน มีโทษอยู่หกอย่าง คือหนึ่ง ชื่อว่าไม่รักษาตัว จะตายเมื่อไรก็ได้ สอง ชื่อว่าไม่รักษาลูกเมีย ดีไม่ดีเมียมีชู้ ส่งเดชก็ยังได้ สาม ชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ ไฟจะไหม้ โจรจะปล้น ขโมยจะรักเมื่อไรก็ได้ สี่ เป็นที่ระแวงของคนทั้งหลาย ไอ้เที่ยวกลางคืนนี่ ถ้าของหาย เขาอาจจะโทษเราก็ได้ ห้า มักจะถูกใส่ความว่าเป็นคนลัก คนขโมย หรือเป็นคนชั่ว หก ได้รับความลำบาก ความจริงนี่นักเที่ยว เขาไม่คิดกันนะ ดีไม่ดีไป เมื่อยๆ อาจจะแวะอาบอบนวดที่ไหนก็ยังได้ ข้อที่สาม ดูการละเล่น ท่านว่ามีโทษหกอย่างคือ หนึ่ง ลำที่ไหนไปที่นั่น เสียเวลาการงาน สอง ขับร้องที่ไหนก็ไปที่นั่น เสียเวลาการงาน สาม ดีดสีตีเป่าก็ไปที่นั่น ก็เสียเวลาการงานเหมือนกัน สี่ เสภาที่ไหนก็ไปที่นั่น ห้า เพลงที่ไหนก็ไปที่นั่น หก เถิดเทิงที่ไหนก็ไปที่นั่น เป็นอันว่าเขามีการบันเทิงที่ไหนก็ไปที่นั่น ไปซะไม่เลือกการไม่เลือกเวลา ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าคนไม่รักษาตัว ไม่รักษาฐานะ ไม่รักษาทรัพย์สิน มีแต่โทษ ไม่มีคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียเวลาการงาน เสียสุขภาพ มีแต่ความบันเทิงบ่อยๆ ไม่ทำมาหากินก็พัง ก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกัน ข้อที่สี่ เล่นการพนันมีโทษหกอย่างคือ หนึ่ง เมื่อชนะก็ย่อมก่อเวร หมายความว่าเมื่อชนะเขาแล้ว อยากจะเอามันให้มาก ไม่ช้ามันก็บรรลัย สอง เมื่อแพ้ก็ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป และมานั่งโอดควร พอจะได้กินก็ไม่ได้กิน เมื่อเสียมันหมดแล้ว ก็มานั่งเสียดายทรัพย์สินที่เสียไป สาม ทรัพย์สินย่อมชิบหาย สี่ ไม่มีใครเชื่อถือในถ้อยคำ นักการพนันนี่ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ ห้า เป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อน เพื่อนจะดูถูกดูหมิ่นว่าเราเป็นคนเลว หก ไม่มีใครจะแต่งงานด้วย แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน คนที่สวยๆ ก็จะแต่งงานด้วย แต่คนที่ดีๆนั้นไม่มีใครที่จะแต่ง เอาอย่างนี้รวมความว่าเล่นการพนันย่อมมีโทษหกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพนันมีที่ไหน ขโมยขโจรย่อมมีมากที่นั่น ข้อที่ห้า การคบคนชั่วเป็นมิตร มีโทษหกอย่างคือ หนึ่ง นำมาซึ่งการเป็นนักเลงนักการพนัน นี่คนชั่วนะ สอง แนะนำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้ สาม แนะนำให้เป็นนักเลงเหล้า สี่ แนะนำให้เป็นคนลวงเขาด้วยของปลอม ห้า แนะนำให้เป็นคนลวงเขาซึ่งซึ่งหน้า หก แนะนำให้เป็นคนหัวไม้ รวมความว่าคบคนชั่วเป็นมิตรนี้ เวลาเขาแนะนำให้เป็นทำลายชาติ เอกราชที่มีอยู่เขาบอกว่ามันไม่ดี การมีอิสรภาพก็ไม่ดี สู้มารวมตัวเป็นขี้ข้าเขาทั้งเมืองจะดีกว่า อิสรภาพที่มีอยู่ก็ไม่ชอบ ชอบแนะนำให้ไปเป็นขี้ข้าเขา เขาให้กินเท่าไรก็ต้องกินเท่านั้น ให้ใช้เท่าไรก็ต้องใช้เท่านั้น นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าบอกว่าเหนื่อย เขาก็บอกว่าไม่เหนื่อย ก็ต้องทำ ข้อที่หก คนเกียจคร้าน ลักษณะของคนเกียจคร้านมีอยู่หกอย่าง คือ หนึ่ง หนาวนัก ก็มักจะไม่ทำงาน สอง ร้อนมากเกินไป ก็ไม่ทำงาน สาม เย็นเกินไป ก็ไม่ทำงาน สี่ ยังเช้า ยังไม่อยากทำงาน ห้า หิวก็ไม่อยากทำงาน หก กระหายก็ไม่อยากทำงาน เป็นอันว่าลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของคนที่หาความดีไม่ได้ มีแต่ความชิบหายวายป่วง ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าแกไม่อยากจะทำอะไรสักอย่าง หนาวก็ไม่ทำ ร้อนก็ไม่ทำ เย็นก็ไม่ทำ ยังเช้าอยู่ก็ไม่อยากทำ หิวก็ยังไม่อยากทำ กระหายก็ยังไม่อยากทำ ในเมื่อไม่ทำแล้ว มันจะเอาอะไรกินล่ะ ทรัพย์สินก็ไม่มี อย่างนี้ไปเป็นขอทานก็ยังไม่ได้เลย เพราะขอทานเขายังต้องขยัน เป็นอันว่าคนประเภทนี้เขาเรียกกันว่ายาจก หรือว่าวานิพก เป็นคนที่ยากจนหรือว่ามหาทุกขตะ เป็นคนที่มีแต่ความทุกข์สูงสุดในชีวิตแห่งความทุกข์นั่นเอง ครับก็ถือว่าเป็นคำสอนที่ยังคงใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และในยุคปัจจุบันได้อย่างไม่ต้องพิสูจน์เลยนะครับ และผมเชื่อว่าคำสอนของหลวงพ่อนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังเป็นอย่างมากนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการเส้นทางธรรมกับหมีไพบูลย์ และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป ตลอดเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สวัสดีครับ